โอเคมากนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านมาวิเคราะห์ฟุตบอลกับทีเด็ดตาแดงกันนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับมีทีมเด็ดๆกันบ้างไหมของคุณเนี่ยถ้ามีก็คอมเมนต์มา เหมือนจัดขัดสวนไม่มั่นใจคู่ไหนก็ไม่ต้องตามนะครับแล้วก็สนใจสนุกตื่นเต้น ก็ฝากกันด้วยนะเพื่อนๆนะครับ @889is สนใจสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือแอดไลน์ขวามือก็ไปมันกันเยอะๆนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะ เริ่มกันวันนี้ก็วิเคราะห์เลยแล้วกันเนาะง่ายๆสบายๆไม่มั่นใจคู่ไหนก็ไม่ต้องตามนะครับ สวัสดีครับผม ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหม เริ่มเลยดีกว่านะ เริ่มกันที่คู่แรกครับผมเป็น สลินนะครับทางคลินเซนินะครับคลินเซนิเจอกับโบโตซานี คือทางคลินเซนิเนี่ยเป็นทีมที่ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเล่นในบ้านตัวเองเนี่ย3 ครั้งเจอกับโบโตซานีไม่แพ้เลย ชนะ 2เสมอ1ก็มีอีกครั้งหนึ่งที่เสมอ ชนะในบ้านนะครับในบอลถ้วย โรมาเนียครับนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ดีครับผมอันนี้คือตามสถิติที่ฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีฮะ แล้วมาดูทีมโบโตซานี่นะครับถือว่าฟอร์มตรงข้ามเลยนะถึงแม้ว่า Head to Head จะแพ้ทาง แต่เวลาที่ เล่นในฤดูกาลนี้คือทำได้ดีเว้ย ฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทีมที่ ก็ต้องบอกว่ามันก็ ไม่ได้แย่แต่ประเด็นก็คือฤดูกาลที่แล้วมันก็ไม่ได้การันตีชนะขนาดนั้นครับ แล้ววันนี้เจอกับ คินเซนิเนี่ยผมว่า ถ้าดูด้วยเหตุผลเนี่ยมันก็น่าเชียร์ทั้งสองข้างนะไม่ว่าจะเชียร์ข้างไหนก็น่าสนใจทั้งคู่ ถามมุมผมนะครับผมเลือกคินเซนินะเหตุผลก็ง่ายๆเลยครับมันเล่นในบ้านนะครับผมแล้วก็เล่นในบ้านมันก็ไม่ค่อยแพ้ด้วย แล้วก็ตอนนี้อยู่ในโซนไม่ปลอดภัยนะครับโซนตกชั้นนะครับอันดับสุดท้ายเลยส่วนโบโตซานี่เนี่ยคือปกติมันไม่ใช่ทีม เก่งระดับหัวตารางขนาดนี้ ผมว่า คู่นี้น่าจะพอลุ้นทีมรองในบ้านได้นะ คือเสมอมันก็เต็มชนะมันก็เต็มอ่ะ แล้วแต่มุมมองนะคนดูไม่มั่นใจไม่ต้องตามนะฮะ ผมคินเซนิครับผม คู่แรกผ่านนะ ฝากกดไลค์เพิ่มนะคนที่เข้ามา อ่ะต่อมาครับผมคู่ที่2ฮะวันนี้ก็ถือว่าชิวๆแหละ คู่ต่อมาคู่ที่2นะครับก็จะเป็นทาง